นี่นะครับ มาละกันดั้ม แต่ว่าต้องมีการตัดนิดนึงนะครับ พอดีเขาบอกว่าที่เขาแต่งมาให้มันปิดเคสไม่ได้นะครับ ตรงนี้ มันจะยื่นลงมาตัดปลายฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปก็ ไม่มีอะไรเสียหาย นะครับ ประมาณนี้ ใส่เป็น อ่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับ แนะนำพี่เข้าไป ความยาวก็จะได้ไม่มากนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นี้ได้นะครับ ของ ASUS ตัวนี้ก็ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนจะวิ่งเต็ม สิบหก เอ็กซ์ หรือเปล่าเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็สบายๆครับ เล่นเกมยังได้อยู่ นะครับ โอเค ตัวนี้ เนี่ยที่ใส่ไปนะพัดลมตัวนี้นะครับ อันนี้รอบสูงนะ มองนี่แบบ อาจจะดูเหมือนช้าที่ไม่ได้ช้านะครับผม เร็วมากเลย เย็นๆเลยนะครับ เย็นๆเลย ต้องตรวจเช็ครายละเอียดนะครับ ทำเครื่องนี้ต้องเช็ครายละเอียดนะ ตัวไหนที่เรา ทำให้เครื่องใช้งานได้ยาวได้ เราก็แจ้งลูกค้าไป เพราะบางทีลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าเขาทำระดับนี้แล้วเนี่ย ราคาไม่กี่บาทเขา รับฟังอยู่แล้วนะ โดยส่วนใหญ่ที่ร้านทำนะ กันดั้มตัวนี้ ทำมาก็สวยนะครับ ได้อยู่ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลงเกมเทสให้พี่เขาดูสักนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค